สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT 1 ตุลา 55 นะครับ โจทย์นำข้อมูล 3 จำนวนที่แตกต่างกันมารวมกันมีผลรวมเท่ากับ 195 ถ้าข้อมูลชุดนี้มีค่ามัธยฐานและสัมประสิทธิ์ของพิสัยเท่ากับ 60 และ 0.2 ตามลำดับ แล้วความแปรปรวนของข้อมูลชุดนี้เท่ากับเท่าใด ข้อนี้ครับ โจทย์ถามหาความแปรปรวน ซึ่งความแปรปรวนเนี่ยคือ SD กำลังสองปกติ SD ของเราเนี่ยมันหาจาก square root sigma xi ลบ x bar ทั้งหมดยกกำลังสองส่วน n หรือไม่ก็หาจาก square root sigma xi กำลังสองส่วน n ลบกับ x bar กำลังสองนะครับ แล้วข้อนี้นะครับ หลังจากที่อ่านจากโจทย์มาเขาบอกว่านำ3จำนวนที่แตกต่างกัน มารวมกันแล้วมีผลรวมเท่ากับ 195 แบงค์เลยบอกว่างั้นพี่แบงค์ตั้งขึ้นมาว่า 3 ตัวนั้นคือ A B C โดยที่เรียงลำดับจากน้อยไปหามากแล้ว โจทย์บอกมาอีกว่าค่ามัธยฐานและสัมประสิทธิ์พิสัยคือ 60 มัธยฐานคือ 60 สัมประสิทธิ์พิสัยคือ 0.2 CR คือสัมประสิทธิ์พิสัยนะครับ โอเค ถ้าข้อมูลเนี่ยนะครับ เราบอกว่ามัธยฐานคือตำแหน่งตรงกลางถูกไหมครับ ดังนั้นเราเลยบอกได้ทันทีเลยว่า b เนี่ยมีค่าเท่ากับ 60 แน่ๆนะครับ แล้วโจทย์บอกมาอีกว่าสัมประสิทธิ์พิสัยคือ 0.2 สูตรของสัมประสิทธิ์พิสัยหาจากอะไรครับ หาจาก max ลบ min ส่วนด้วย max บวก min ถูกไหมครับ โอเค เพราะฉะนั้นในที่นี้นะครับแพงบอกว่าจากข้อมูลทั้งหมดที่ให้มาเนี่ยนะ เราบอกได้ว่าจากข้อมูลที่ 1 มีผลรวมเท่ากับ 195 ก็แปลว่า a บวก 60 บวก c เท่ากับ 195 ย้าย 60 ไปนะครับ แปลว่า a บวก c มีค่าเท่ากับ135 ย้าย 60 ไปลบนะครับ ได้ 135 เก็บเป็นสมการที่ 1 จากข้อมูลที่ 2 เราบอกได้ว่า 0.2 มีค่า max ลบ min max คือตัว c ถูกไหมครับ เพราะพี่แบงค์บอกว่าให้เรียงลำดับจากน้อยไปหามาก ก็เลยกลายเป็น c ลบ a ส่วนด้วย c บวก a ในข้อนี้พี่แบงค์เลือกที่จะเปลี่ยน 0.2 ให้เป็น1ส่วน5นะครับ เพราะว่าจะได้คูณไขว้ได้ง่ายๆ โอเค เพราะฉะนั้นตัวนี้คูณไขว้ขึ้นมากลายเป็น c บวก a มีค่าเท่ากับ 5c ลบ 5a ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นในที่นี้นะครับ จัดรูปต่อ ย้าย c มาลบกลายเป็น 4c ย้าย 5a มาบวก กลายเป็น 6a นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเรามีสมการที่ 1 กับสมการที่ 2 เป็นสมการ 2 ตัวแปรแบงค์เลือกใช้การจัดรูปแทนค่าก็ได้นะครับ สมมุติว่าในที่นี้พี่แบงค์จัดรูปมาจากสมการที่ 1 ละกัน a เท่ากับ 135 ลบ c นะครับเมื่อกี้ลืมตัดเลขหน่อยก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น 3a เท่ากับ 2c ถูกไหมครับ ถ้าอย่างนั้นยังเอาสมการที่ 1 ลงมาแทนค่า a ลงไปแทนค่านะครับ ก็เลยกลายเป็น 3 คูณกับ 135 ลบ c มีค่าเท่ากับ 2c อยู่ กระจาย 3 เข้าไป 3 คูณกับ 135 ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 405 ลบ 3c เท่ากับ 2c อยู่ ย้าย 3c ไปบวกนะครับ มันก็ได้ 5c เท่ากับ 405 ย้าย 5 มาหาร c เดียวก็เลยได้กลายเป็น 81 โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพี่แบงค์รู้ว่า c คือ 81 เอา c กลับลงไปแทนค่าในสมการที่ 1 จึงได้มาว่า a เดียวเนี่ยนะครับ ที่เราแทนมาเนี่ย คือ 135 ลบ c อยู่ใช่ไหมครับ เพราะมันคือ 135 ลบ 81 หรือก็คือ 54 เพราะตอนนี้เท่ากับพี่แบงค์รู้แล้ว 54 กับ 81 นะครับ เท่ากับตอนนี้รู้มาครบ 3 ตัวละ 54 กับ 81 ดังนั้นถ้าพี่แบงค์อยากจะหา SD หรือความแปรปรวนตัวนี้นะครับ พี่แบงค์จะต้องไปหาตัว x bar ก่อน ไม่ว่าจะใช้สูตร 1 หรือสูตร 2 เราบอกว่าปกติ x bar มีค่าเท่ากับ sigma x ส่วน n ตอนนี้ sigma x เนี่ยนะครับ โจทย์บอกมาแล้วว่าคือ 195 ผลรวมของข้อมูลทั้งหมด n ก็คือจำนวนข้อมูลทั้งหมดก็คือ 3 ตัดเลขมาเลยมีค่าเท่ากับ 65 นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เท่ากับพี่แบงค์รู้ข้อมูลครบทุกอย่างแล้ว ดังนั้นจะมาหา SD แล้วนะครับ โอเค ขอลบตรงนี้แล้วกัน จะได้ทดเลขตรงนี้ให้นะครับ เราบอกว่า เราอยากหาความแปรปรวน ซึ่งมันคือ SD กำลังสองงั้นพี่แบงค์ถอดรูทออกไปเลยนะครับ จะได้เป็นกำลังสอง ใช้สูตรที่ 1 เพราะว่ารู้ครบทุกตัว เวลาเอามาลบ x bar มันจะได้เล็กลง เพราะฉะนั้น SD กำลังสองเลยมีค่าเท่ากับ 54 ลบ 65 ทั้งหมดยกกำลังสอง บวกกับ 60 ลบ 65 ทั้งหมดยกกำลังสอง บวกกับ 81 ลบ 65 ทั้งหมดยกกำลังสอง หารด้วย n n คือ 3 54 ลบ 65 คือ 11 ติดลบนะครับ ยกกำลังสอง 60 ลบ 5 ลบ 65 คือลบ 5 ยกกำลังสอง บวกกับ 81 ลบ 65 คือ 16 ยกกำลังสอง หารด้วย n n คือ 3 ตัวที่นี้คือ 121 บวก 25 บวก 256 ส่วนด้วย 3 ถ้าจับบวกเลขมานะครับ ได้เท่าไหร่เอ่ย 121 บวก120บวก 25 121บวก25บวก256นะครับตัวนี้บวกได้2ทด1กลายเป็น0ทดอีก1กลายเป็น4กลายเป็น402หารด้วย3ซึ่งถ้าเอาแม่3ตัดนะครับจะได้1 3 4เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ความแปรปรวนตอบ134ครับข้อนี้ทำตามความหมายไปเรื่อยๆนะครับแต่โดยปกติคนที่มักจะทำไม่ได้มักจะเกิดจากการที่จำไม่ได้ว่าสูตรสัมประสิทธิ์ของพิสัยคือไงเพราะมันใช้น้อยครั้งมาก โอเคยังไงก็ตามข้อนี้ตอบ134นะครับ